ถามว่ายายมีเงินเก็บไหมเอาเงินมาที่ไหนสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเนี่ย แป๊บนึง อืม ยายมีเงินสามหมื่นสี่หมื่นยายมีเงินเก็บเหรอ เอาจริงๆนะเสียเสียศูนย์ แล้วก็อียานด้วย ยายมีเงินเก็บ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ยายสมควรเขาไม่เคยเป็นหนี้เลย ผมจะบอกอะไรให้ คนอยู่ในครอบครัวไม่เคยเห็นหรอกว่ายายสมควรมีเงินเก็บ ห้าร้อยแกเก็บสะสมแกมาตลอด และที่สำคัญคือยายสมควรไม่เคยเอาเงินไปฝากธนาคาร แกเก็บ <laughs> แกเก็บเงิน ผมจะบอกให้นะ นี่จะพูดให้อีเสียศูนย์ฟังด้วยนะ ยายสมควรนี่มีตังค์ มีเงินเก็บ เยอะมากกว่าสี่หมื่นด้วยซ้ำ ผมจะบอกอะไรให้ และที่สำคัญว่า โอ้ยยายมีเงินสี่ สามสี่หมื่นมาจากไหนเหรอ แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาเก็บ ยาน ยานทำให้ได้เหมือนยายสมควรสิ ที่ดินที่ตากันและยาย มีอยู่แต่ก่อนนี่เจ็ดสิบแปดสิบไร่นะ เออเท่าที่นาแต่ฟังมานะ แบ่งให้ แบ่งให้ป้าแตนกี่ไร่ แบ่งให้แม่น้องชมพู่กี่ไร่ เขาแบ่งให้ลูกนะนั่นคือทรัพย์สมบัติของเขา ตีมูลค่ามาสิ แบ่งให้น้าตายแบ่งให้น้าแต่แบ่งให้น้าฝน ทรัพย์สมบัติเขาเท่าไหร่
ไม่มีเหี้ยอะไรจะพูดแล้วเหรอคะ ไม่มีเหี้ยอะไรจะพูดแล้วเหรอคะ
ถ้ากูถ้ากูไม่ขึ้นไลน์นี่มึงมึงมึงไม่มีอะไรจะพูดเลยใช่ไหมเนี่ยยาน อีบ้าเนี่ยดูมันดูมันพูดเขาโอ้โหยกมือไหว้กูด้วยนะ
ห่วงนะห่วงห่วงไม่ใช่อะไรไหนๆเราก็อยู่กันมาด่ากันนะเพราะถ้ามึงไปติดคุกซะแล้วเนี่ย
ไหว้ไหว้
กูจะทำมาหากินกับใครมึงลองคิดดู
ไหว้กูหน่อยไหว้กูหน่อย
มึงลองคิดดู
ไหว้ตีนกูหน่อย
ถ้ามึงติดคุกไปซะแล้วเนี่ยกูจะไปทำมาหากินกับใครทุกวันนี้เนี่ยนะโอ้ยมึงนี่มีบุญคุณกับกูมาก วันหนึ่งไม่ต้องไปดูช่องไหนเอาของมึงมาคลิปหนึ่งกูก็ทำได้ทั้งวัน หารับประทานได้ทั้งวันมีความสุข วันไหนไอ้ไหลไม่สบายไม่ขึ้นไลฟ์โอ้โห ใจนี่หล่นไปอยู่ตะตุ่มเป็นห่วง เป็นห่วง
มีความสุขกับการไปด่าคนอื่น อืม จริงๆ ชีวิตมันน่ะ สำหรับอียานเหรอไม่มันไม่ได้มีความสำคัญอะไรหรอกนะ กับบีเซศูนย์นะ จริงๆมันไม่มันไม่ได้มีความสำคัญอะไรหรอก หลายๆอย่างที่ผมก็ไม่อยากจะพูดนะ ก่อนที่ผมจะขึ้นไลฟ์จะพูดเกี่ยวกับเรื่องคดีเนี่ยผมพยายามถอนหายใจหลายๆ บางครั้งบางที ผมก็ไม่อยากจะพูดหรอก จริงๆวันเนี้ยวันนี้ผมผมผม ว่าจะไม่ไลฟ์ด้วยซ้ำ ทำไมผมถึงไม่อยากจะไลฟ์เหรอ มันอเนจอนาถใจ มันมีความรู้สึกว่าโอ้ ทุกวันนี้อีเสียศูนย์นี่ ไปใหญ่แล้วเลอะเทอะไปไกลแล้ว จริงๆมึงเลอะเทอะไปไกลแล้ว สวัสดีพี่นุนาครับผม สวัสดีทุกท่านนะ มันหลายๆอย่างที่ ผมบอกตัวว่าสิ่งที่ผมเอามาเปิดแค่ ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ แต่มันเป็นความรู้สึกของ ของครอบครัว ของพ่อของแม่ ที่รู้จักอีเสียศูนย์ว่าเป็นเขาเป็นคนยังไง หลายๆคนที่มาสัมผัสชีวิตเขา ทุกคนเขาคงรู้แหละ จริงๆ อืม อย่านำไปขยี้ด้วยนะวันนี้ วันนี้ ลุงพลป้าแตนซื้อปลาเผา แล้วก็ไก่ ใส่กล่องอย่างดี มาให้ตากับยาย อืม มาให้ตากับยาย แล้วก็ให้เงินมาด้วยนะ ให้ตังค์มาด้วยนะเออ แล้วก็ยายก็อย่าไปบิดเรื่องไปอื่นเรื่องอย่างอื่นนะ ยายไม่ต้องไปบิดเรื่องอื่นเพราะนี่คือเป็นเรื่องปกติของคนอยู่ในครอบครัวของผมนะ คือปกติเนี่ยน้าแต่ขายของได้ผมก็จะเอาตังค์ให้ยายแล้วก็ตา ห้าร้อยพันหนึ่งผมก็จะให้ทุกครั้งทุกครั้งที่ผมได้ตังค์มาผมจะให้ตากับยาย คนอยู่ในครอบครัวก็เหมือนกัน เวลาได้เงินได้อะไรมาก็จะซื้อของอร่อยๆมาให้ตากับยายกิน ตั้งแต่ตั้งแต่ทุกท่านยังไม่รู้จักพวกผมด้วยซ้ำตั้งแต่ยังไม่เกิดเรื่องคดีของน้องชมพู่จะเป็นอย่างนี้ครับ ถามว่าเป็นเรื่องแปลกไหมน้าแต่ตอบแล้วไม่ได้ไม่ใช่เป็นเป็นเรื่องแปลกเป็นเรื่องปกติ น้าต่ายไปตลาดมาก็จะซื้อกับพงกับข้าวมาฝากตากับยาย มันเป็นเรื่องปกติน้าฝนมาก็ซื้อข้าวซื้อกับพงกับข้าวซื้อนั่นซื้อนี่มาทำกิน อยู่ที่บ้าน อืม แล้วถึงทุกวันนี้ก็เห็นอียานมันก็พยายามมั่วข้อมูล ระเบิดเถอะผมก็ไม่อยากจะพูดถึงอีหานี่ แต่มันก็แม่อีหานี่ น้องฝนไม่ใช่มึงก็บอกว่าน้องฝนเนี่ย เป็นข้าเป็นอัตราจ้าง กูก็พยายามพูดอยู่หลายครั้งหลายรอบเขาเป็นข้าราชการ อืม น้องฝนก็เป็นข้าราชการนะณปัจจุบันนี้เขาเป็นข้าราชการ เขาไม่ใช่พนักงานข้าราชการอัตราจ้าง มึงไปเอาหลักฐานที่ไหนมาล่ะ ยัน เขาเป็นข้าราชการ มีเงินเดือน เงินเดือน ไม่ใช่ทำงานเอ้ยเป็นพนักงานประจำแบบ ลูกจ้างอัตราจ้างนะไม่ใช่นะ เลยเสียศูนย์ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับน้องอ่ะ เพราะมึงไม่ได้สนใจไง แล้วที่สำคัญคือ ยายเนี่ย ถามว่ายายมีเงินเก็บไหมเอาเงินมาที่ไหนสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเนี่ย แป๊บนึง อืม ยายมีเงินสามหมื่นสี่หมื่นยายมีเงินเก็บเหรอ เอาจริงๆนะเสียเสียศูนย์ แล้วก็อียานด้วย ยายมีเงินเก็บ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ยายสมควรเขาไม่เคยเป็นหนี้เลย ผมจะบอกอะไรให้ คนอยู่ในครอบครัวไม่เคยเห็นหรอกว่ายายสมควรมีเงินเก็บ ห้าร้อยแกเก็บสะสมแกมาตลอด และที่สำคัญคือยายสมควรไม่เคยเอาเงินไปฝากธนาคาร แกเก็บ <laughs> แกเก็บเงิน ผมจะบอกให้นะ นี่จะพูดให้อีเสียศูนย์ฟังด้วยนะ ยายสมควรนี่มีตังค์ มีเงินเก็บ เยอะมากกว่าสี่หมื่นด้วยซ้ำ ผมจะบอกอะไรให้ และที่สำคัญว่า โอ้ยยายมีเงินสี่ สามสี่หมื่นมาจากไหนเหรอ แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาเก็บ ยาน ยานทำให้ได้เหมือนยายสมควรสิ ที่ดินที่ตากันและยาย มีอยู่แต่ก่อนนี่เจ็ดสิบแปดสิบไร่นะ เออเท่าที่นาแต่ฟังมานะ แบ่งให้ แบ่งให้ป้าแตนกี่ไร่ แบ่งให้แม่น้องชมพู่กี่ไร่ เขาแบ่งให้ลูกนะนั่นคือทรัพย์สมบัติของเขา ตีมูลค่ามาสิ แบ่งให้น้าตายแบ่งให้น้าแต่แบ่งให้น้าฝน ทรัพย์สมบัติเขาเท่าไหร่ ถามว่ารวยไหมเหรอก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมายหรอกตากับยายก็อยู่อย่างนั้น กูถามหน่อยว่า แล้วลูกสามคนมึงล่ะ มึงแบ่งทรัพย์สมบัติให้ไอ้หมื่นไอ้แสนไอ้ล้านของมึงอ่ะคุณหมื่นคุณแสนคุณล้านมึงอ่ะ กี่ไร่ ลองไปตีมูลค่าสิว่าเนี่ยอีสาวิตรีเนี่ย ที่ตาชาญยายสมควรแบ่งที่ให้สวนยางเนี่ยกี่ไร่ล่ะ ตีมูลค่ามาสิ ว่าเป็นเงินเท่าไหร่นั่นคือทรัพย์สินที่ยายสมควรและตาชาญมอบให้กับลูก แล้วเขามอบให้กับลูกทุกคน มึงจะมาบูลลี่ยายสมควรตาชาญเหรอกูถามหน่อย ใครเป็นคนมอบที่ดินให้กับลูกนอกไส้มึงเลยอียาน เออ สวัสดีพี่ลำไพครับผม นั่นแหละ พ่อแม่มีที่ ถ้าเก็บว่าโอ๊ยตากับยายนะปล่อยให้เช่านะให้ลูกทุกคนเช่านะโอ๊ยตายห่าพ่อกับแม่สบายใจแล้ว แต่เขาก็แบ่งทรัพย์สินให้กับลูกเขาทุกคน เท่าเท่ากัน เออ แล้วจะมาด้อยค่าว่าเฮ้ยคนอยู่ในครอบครัวไม่มีเงินเก็บตากับยายไม่มีเงินเก็บโอ้ย มึงไปเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหนนะ พ่อแม่เขาก็มีเงินเก็บ ตายายก็มีประกันชีวิตเขาก็ทำประกันเขาก็เสียประกันตลอด เออ ถามว่าต้องเอามาเอามาโชว์เหรอ ไม่จำเป็นต้องเอามาโชว์ ไม่จำเป็นต้องเอาเอามาอวดอ้าง แต่มึงเนี่ย เคยแบ่งที่ดินให้กับลูกมึงกี่ไร่ มีทรัพย์สินให้กับลูกมึงไหมสามคนน่ะ ถึงทุกวันนี้ต้องมากราบส้นตีนกูเพื่ออะไรรู้ไหมต้องการหาคอนเทนต์หาเงินส่งลูกเรียน หาเงินโอ้ยช่วยเยียวยาชีวิตมึงอ่ะ กูก็ไม่อยากจะไลฟ์สดหรอกนะกูจะบอกให้ กูเฉยๆมากเลยนะ เออ เป็นไงเงิน YouTube ออก ไปซื้อผ้าช่วยอีสาวิตรีใช่ไหมล่ะ เอออีหานั่นก็แม่งเซนแหลนพอเขาซื้อผ้าช่วยหน่อยไปพิมพ์งงๆแงกๆเป็นแอดมินเขาอีกนี่เจริญละมึง